พระสังฆาธิการนะครับพระเถรานุเถระ ทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงขอกราบ นิมนต์นะครับขึ้นสู่บนศาลาการประเรียนนะครับ นี้นะครับหรือจะ มาแจ้งความประสงค์จำนงหมาย ร่วมนำอาหาร หวานข้าว หรือจะร่วมเป็นเจ้าภาพในคืนต่อไป นะครับก็เรียนเชิญได้เลยบนศาลาการประเรียนนี้ ก็มาแจ้ง และก็จะมีอาหาร รับรองแบบนี้ทุกวัน นะครับนักเรียนจากศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันที่วัดสูง นักเรียนกองทุนก็ช่วยกันดูแลบริการด้วย ก็ขอถวายการต้อนรับนะครับ พระสังฆาธิการครับทุกรูป นะครับด้วยความเคารพอย่างสูงขอกราบ นิมนต์ครับ เจ้าคณะ พระสังฆาธิการ พระเถรานุเถระ อดีตเจ้าวาดสูง ใน คืนนี้นะครับ ทำบุญ นะครับร่วมทำบุญ ในงานก็มี นะครับท่าน ก็ถวายการต้อนรับนะครับพระสังฆาธิการ นะครับอาหารมีข้าวแกงหอยทอดมีขนมปัง นะครับปิ้งทานเลยนะครับก็ เรียนเชิญได้ ครับก็เรียนเชิญนะที่เดินทางมาถึงแล้วนะทานอาหารกันก่อนก็จะหยุดสวด นะเนื่องจาก มีงานปิดทองประจำปี นะครับ พระธรรมเทศนา ประจำวันพระ ซึ่ง พระสมุ ไพบูลย์ทิตาธรรมโม 7,459 บาท สมทบทุน ครับก็เรียนเชิญนะครับท่านผู้มีเกียรติแล้วก็ ศิษยาสานุศิษย์นะครับ ทุกท่านนะครับที่มาร่วมที่ จะเริ่มสวดพระอภิธรรม ก็เวลา 19 นาฬิกานะครับธารามนะครับด้วยความเคารพอย่างสูงนะครับ วันที่ 18 นะครับวันที่ 19 20 21 มกราคมเนื่องจาก ก่อนที่จะสวดพระอภิธรรม วันนี้อาจจะ ทุ่มเศษๆนะครับสจ.จังหวัดนนทบุรีเขตปากเกร็ด ก็ได้นำก็มีวันนี้จะเป็นขนมปัง เรียงรับรองให้กับท่านผู้มีเกียรติและก็ศิษยาสานุศิษย์ทุกท่านที่มาร่วม ในพิธี สุวิสิทธิ์พงพรประพานสจ.จังหวัดนนทบุรี เขตปากเกร็ดนะครับขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ให้คุณชัยประสิทธิ์ ครับคุณสารีจ้อยใจ มกราคมนะครับอบต.คลองผู้ดม ทางรายการอำเภอปากเกร็ด ก็โดยท่านสมยศ วิภากร ครับนายอำเภอปากเกร็ด
อารมณ์ หรือที่พวกเรารู้จักกันดีในนามหลวงพ่ออั้นเกจิอาจารย์ดังแห่งเมืองนนทบุรี ทุกค่ำทุกคืนที่มีการบำเพ็ญกุศลศพผู้ที่มีคุณประโยชน์ต่อพระศาสนา และเป็นพระสัมมาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอีกรูปหนึ่งละสังขาร จากพวกเราไปโดยเร็วอันสงบ ทำให้พวกเราทั้งหลายนั้น วิธีการ ทำบุญให้กับอดีตเจ้าวาด ของวัดสะพานสูง นั่นก็คือหลวงปู่เอี่ยมหรือเอี่ยมหรือหลวงสุข ซึ่งเราได้จัดเป็นประจำทุกปี และนอกจากนั้น การจัดงานประจำปีของหลวงปู่ ก็เป็นปณิธานของ หลวงพ่อพระครูอมรสุภการ เมื่อครั้งที่ท่าน ยัง มีชีวิตอยู่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ท่านก็ได้ตั้งใจจัดงาน ของหลวงปู่อย่างดิบอย่างดีและปีนี้ก็เช่นเดียวกัน แต่ถึงกระนั้น โรคาพยาธิหรือโรคภัยไข้เจ็บ ก็มารุมเร้า ถึง สภาพร่างกายของพระครูอมรสุภการทำให้ท่านนั้น ต้องต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บ อย่างถึงที่สุดและก็จากพวกเราไป แต่ปณิธานของหลวงพ่อ ยังฝากไว้กับพวกเราทุกคนทุกท่านว่า อย่าลืมสายงานของหลวงปู่ อย่าลืมการจัดการบำเพ็ญ กุศล จะตกบกพร่อง ถึงคุณงามความดีสัมมาปฏิบัติของหลวงพ่อที่ได้มีกับวัดสะพานสูงแห่งนี้ นะพวกเราทุกคนทุกท่านก็จะรู้กันดีว่าความดีของท่านนั้นมีมากมายหลายอย่างนะได้สร้างเสนาสนะได้อบรมดูแลพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณร ได้ช่วย คือเป็นเจ้าคณะตำบล เห็น ว่าความสามัคคีของหมู่คณะ ย่อมนำความสำเร็จ มาสู่การจัดงานบำเพ็ญกุศลศพของเจ้าอาวาสวัดเชิงเลน ตรงนี้ ยังหนุ่มยังแน่นนะ ความการจากไปของหลวงพ่อ โยมอย่าลืม นะวันนี้ เรามาร่วมงานแล้วเรามาเห็นคุณงามความดีของหลวงพ่อตั้งแต่ท่านยังอยู่ จนณบัดนี้ ท่านยังเป็นครู จากพวกเราไป มันทำให้เรารู้ว่าการตาย
พิธีบำเพ็ญกุศลศพพระครูอมรศุภการอดีตเจ้าวาดวัดสะพานสูงในคืนนี้ เป็นคืนที่ 3โดยมีคุณฉันทวุฒิคุณอรุณจิต อินทวี และครอบครัวอินทวีเป็นเจ้าภาพ รูปที่หนึ่งพระครูวินัยธรวิชัย เจ้าวาดวัดปากคลองผู้อุดม รูปที่สอง พระมหาสมนึก เจ้าวาดวัดละมุดใน รูปที่สาม พระอธิการสมศักดิ์เจ้าวาดวัดสุพรี และรูปที่สี่ พระอธิการมาศปิยธโม เจ้าวาดวัดท่าเตียน ฉันทวุฒิ อินทวีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอกราบเรียนเชิญครับ ลำดับ และลำดับที่สามขอกราบเรียนเชิญ คุณอรุณรจิต อินทวี จุดธูปเทียนที่เครื่องตั้ง มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเว
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุรา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมา กตเมธรรมากุศล ยสมิงสมัยเยกามาวจรังกุศลังจิตตังอุปันนังโหติโสมนัสสะสหคตังญาณสัมปโยตัง รูปารัมมนังวาสัทธารัมมนังวาคันธารัมมนังวารสารัมมนังวาโพธารัมมนังวาธัมมารัมมนังวายังยังวาปนารัมปตัสมิงสมัยเย โสโหติอเวเขโกโหติเยวาปนัตตัสมิงสมัยเยอัญเยติอาทิปติจะสมุปปันโนอโรปิโตตัมมาอิเมธัมมากุศลา ปัจจโย อัญญมัญญปัจจโยเนสยปัจจโยอุปนิปัจจโยอเวคตปัจจโย กุศลธรรม อกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมากตเมตลังจิตตังอุปันนังโหติโสมันเยวาปนตาสมิงสมัยเยอัญเยปิอาติปเจจตโนปนาอโรกันโตสังขาราขันโตวิญญาณขันโต สังฆหัวอสังฆหัวสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตาวตาปุคลานังปุคลปัญญาติสมัยวิมุตโตอสมัยวิมุตโต ปุปธัมโมอปุปธัมติอามันตายโยสักขิกาตัวปรมาตุตโตโสโภคโรอุปราปฏิสัจจิกาตปรมาตุตโตโสโภคโรอุปราปฏิสัจจิกาธรรมชาติปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยเทสยปัจจโยปัจจ ตาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกามปัจจโยวิภาคปัจจโยเอปโยตปัจจโยอาติปัจจโยนาทิปัจจโยเวกตปัจจโยอเวกตปัจจโย
ผู้เป็นเจ้าภาพ งานสวดพระพิธรรมนะครับ พระครูอมรศุภการอดีตเจ้าวาดขออนุญาตนะครับเจ้าภาพคืนวันที่ 16 มกรานะครับอบต.คลองผู้ดง ข้าราชการอำเภอปากเกร็ดนะครับโดยท่านสมยศ วิชากรนะครับในอำเภอปากเกร็ด
กุศล ธรรมา อกุศล ธรรมา อัพยากตาธรรมากตเม ธรรมากุศลายสาสสหคตังญาณสัมปยุตตังรูปารัมมนังวาสัทธารัมมนังวาคันธารัมมนังวารสารัมมนังวาโคสันติเกวะตเทคาจังอภิสัญโยหิ ตวาอภิสาปโยโกสัมปโยเตนะเวปโยตังเวปโยเตนะสัมปโยตังอสังขหิตัง ติเกตาวตาโภคารานังโภคลปัญญาติสัมปธัมโมอโภปธัมโมปริหารนันโน กโรอุปราปฏิสัจจิกาตปรมาเนตาติอามันตายอุปราปฏิสัจจิกาตปรมาเนนันติภวกโรอุปราปฏิสัจจิกาตปรมาเตนะเตนะมากุศลา ปัจจโยอารัมมณปัจจโยยมัญญปัจจโยเนสยปัจจโยกามปัจจโยวิภากปัจจโยอามังวา ตัมมนังวาโพธาปาลายปัสสวะโหเทเวเทโกโหติเยวาปนกาสมิสมเยอัญเยปิอัติปเตลาคันตัวเวนจานาคันตัวยาตกตโมโรปาคันตัวยาคันตัว อสังขหัวสังขหิเตนะอสังขหิตาสังขหิตาสังขหิเตนะสังขหิตังอสังขหิเตนะสังขโยเตนะเวปโยตังเวปโยเตนะสังขโยตังตนาปะโตอนุวาตนาปะโตปุถุชโนโตตะโพทโยปะระโตอภโยปะระโตปาปาสมันโนอปาปาสมันโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโตปเวติโตอะระหะปรมัตตายปฏิปันโน ปฏิสาจิกาตปรมาเนตาติอามันตายกุศลาเยเกจิกุศลาธัมมาสัพเพเตกุศลมูเลนะเอกมูลาเยวะปนะกุศลมูเลนะเอกมูลาสัพเพเตธัมมากุศลา ปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตร ปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยฌานปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอาทิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรธันติเตสังโฆปสมโมสุโข
สุเมธาคงคิด ผู้เชี่ยวชาญประจำกรรมการการเลือกตั้ง คุณศรีสิรินบุญขัน สรรพากรพื้นที่สาขาห้วยคดจังหวัดอุทัยธานี เภสัชอะมานาโกนมรและคุณสุทินแซ่รีตัวแทนชมรมสมาชิกสร้างมิตรภาพถวายปัจจัยไตยธรรมแด่พระพิธีสวดพระธรรมทั้งสี่รูปขอกราบเรียนเชิญครับ ครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทขายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง ติมิ สถานเมเปตานังอาภิลังคานาภวเมกตมนุสสรังนหิโวตังวาโส โก วายาวัญญาปริเทวนานาเอวังเตสันติยาตโย เมตาสังฆาภิสุปฏิติตาเตขรัตังหิตายาจตาระโส อุตมโนปฏินังตุมเหติปุญญังปสุตังคัน ปตังเตภวตุเวรสตาสุเตภวตุเตภวตุสัพพมังคลาปเทวตาสัพพสังฆา นุ อาเวนัสตาสุติ ภวันตุเต
กระผมในนามคณะสงฆ์วัดไผ่สูงขอกราบขอบพระคุณเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกระดับ พระเถรานุเถระทุกรูปที่ได้อย่างไร จงปลอดภัยกัน ทุกท่านนะครับสำหรับพิธีสวดพิธรรมในคืนวันพรุ่งนี้นะครับครูสุวิจิตรโกศล ครับเจ้าคณะตำบลคลองผู้โรงเจ้าวาดวัดธรรมารามและคณะสงฆ์วัดธรรมารามเป็นเจ้าภาพนะครับ ท่านนะครับ ท่านที่จะ ร่วมทำบุญและเป็นเจ้าภาพจากสกจังหวัดนนทบุรีเขตปากเกร็ดก็ได้นำขนมปังนะครับ
นี่ครับเมตตาผม
ครับก็เรียนเชิญท่านที่มีความประสงค์ จะร่วมทำบุญก็เชิญบนศาลานะครับ เชิญศาลานะครับก็มีนะ คุณสาลีได้ ครอบครัวแก้วใจนะครับจาก หมู่ 4 คลองไผ่นะครับก็ในถึง ท่านพระแต่นางอาจารย์พระครูอมรศุภการ อดีตเจ้าวัดสูงนะครับก็มาแสดงความกตัญญู
ไม่ได้นะโดนยึดมา
นะครับทำบุญอุทิศถวายแก่ใครของท่านนะครับ ในที่นี้ก็ขอกราบขอบคุณ ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับพร้อมทั้งคณะคุณครู ของโรงเรียนสูงที่มาช่วยงานในวันนี้นะครับ